พามาเบิ่งน้ำพี่น้อง ห้วยสงคราม ห้วยสงคราม เขาเจ้ามาตึกสะดุ้งพี่น้อง มาเบิ่งน้ำขึ้นพี่น้อง ฝนตกเมื่อวานกับเมื่อก่อน เขาเจ้ามาตึกสะดุ้งพี่น้อง เบิ่งดูละน้ำ น้ำขึ้นพี่น้องเอ้ย ได้ปลาบ่น้อนั่นเนาะ คืออยู่ไกลแท้ พุ้นน่ะ เพิ่นตึกสะดุ้งอยู่พุ้นแหมพี่น้อง เพิ่นก็สิชินทางของเพิ่นล่ะเนาะ น้ำไหลวืนๆ อยู่พี่น้อง ก็ชินไผชินมันน่ะ ได้บ่น้อ อยากฮ้องถามเด้เนาะ ว่าน้ำคักแน่ น้ำขึ้นจ้ะ น้ำห้วยสงคราม สะพาน